สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเที่ยวสวนนะคะ พาเด็กๆมาเล่นที่สวนหลังบ้านนะคะ ทานม ทานมแอบไปไหนละ ทานม มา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 เร็ว มาเร็ว ชานมงอนนะคะ งอน เมื่อกี้เขาจะเข้าบ้านทีนี้ เอ่อ เราก็ปิดประตูเนาะ ปิดประตูไว้ <laughs> ไม่ให้เขาเข้า กลัวว่า ไอ้เจ้ากาแฟจะกัดนะคะ ปิดประตู ปิดประตูไม่ให้เขาเข้าบ้านนะงอน ดูดูไปนั่งอยู่หลังกระถาง ไม่ยอมเข้าใกล้เลย ธนมมา มาเร็ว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  มานี่เร็ว ไม่ยอมเข้าใกล้ มีชาบูด้วยนะคะ ชาบูก็มาด้วย มาเล่นด้วยกันเนาะ สนามหญ้า สนามหญ้าเทียมนะคะ ไม่รู้ว่าเวลาเขาเหยียบแล้วเขาจะ เท้าเขาจะเจ็บหรือเปล่าเนาะ มัน มันก็แข็งแข็งนะ แข็งแข็ง อ้าว ไหนของเล่นอยู่ไหนของเล่น ไปไหนไปไหน มานี่มานี่มามามา มามามา อย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า มานี่กันมา เร็ว เนี่ยเนี่ยมากินนมแล้วมากินนมแล้ว พี่เหมียว พี่เหมียว ชาบู ชาบูเขาอยากเข้าบ้าน แต่ว่ากาแฟอยู่ข้างในบ้านนะคะ ต้อง ถ้าจะเอาเข้าบ้านต้องเอากาแฟเข้ากรงก่อน เดี๋ยวกาแฟไล่ ชาบูมามา อ่ะกินนมกินนม แต่หญ้า หญ้าเทียมก็แบบจะแบบยังไงอะนุ่มก็ นุ่มแต่ว่ามันก็มีความสากอยู่ ใช่ไหม ไหม ชาบู พอแล้วพอแล้ว ชานมออกมาแล้ว <laughs> ชานม ชานมขอโทษนะ ขอโทษนะ ชานม ประตูเกือบหนีบเขาค่ะเมื่อกี้เนี่ย เขาตกใจแล้วเขาวิ่งไปแอบหลังกระถางเลย วิ่งไปแอบอยู่หลังกระถาง ชานม ชานม เอาขนมให้เขากินกัน ชานม อากินนม อ่ะ อ่ะ อ่ะกินนม กินนม กินนม เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องกินด้วย ให้น้องกินด้วย ให้น้องกินด้วย <laughs> อ่ะไม่ตีกัน <laughs> ชาบู อย่าไปแย่งน้อง อ่ะ อ่ะ ชานม อ่ะ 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 ให้ชานม ให้ชานมนะ ชาบูได้กินแล้วนี่ ไปอีกแล้ว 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 หลบ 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 เอา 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 ของชานม ของชานม เอาแบ่งคนละครึ่งก็ได้ เอาแบ่ง แบ่ง แบ่ง ตัวนี้ <laughs> ตัวนี้ อ่ะ ชานม ชานม อ่ะ ชานม มามามา โอ้งอนเหรอ งอนเหรอ ดูดิแอบมานั่งอยู่ตรงนี้ไม่ยอมออกมา มาแล้วมาแล้วมามา ชาบู ชาบู เดี๋ยวค่อยเข้านะแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึงนะเดี๋ยวค่อยเข้านะ ชานม ชานมชานม <laughs> แอบอยู่ตรงนู้น มีต้นไม้อยู่ต้นเดียวดูเขาทำหักไปแล้วใบหนึ่งเนี่ย ปีนแล้วก็หักไปแล้วใบหนึ่งนะคะเนี่ยนะ เนี่ยหักไปแล้วใบหนึ่ง ใครทำใบไม้หัก ฮะใครทำใบไม้หัก ทานมใช่ไหม ทานมหรือเปล่า ทานมหรือเปล่าทำใบไม้หักเลย ใบไม้หักไปใบหนึ่งนะคะเนี่ย ดู ฝีมือใครเนี่ยฮะ ชานม ฝีมือชานมหรือเปล่า ออกมาแล้ว โอ้งอนก็เป็นด้วยเอามามามาขอโทษนะขอโทษนะ ขอโทษนะ <laughs> ตกใจไงเมื่อกี้ตกใจนะกลัวหนูเข้าไปแล้วโดน กาแฟกัดเอาอะนะ อืมโอ้ยข้าวก็จะหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปเอาข้าวมาใส่ให้ใหม่ ดูกิน กินจะหมดแล้วเนี่ย ข้าวจะหมดแล้วมีน้ำมีข้าวมาให้พร้อม ข้าวจะหมดแล้วไปเดี๋ยวไปเอาข้าวมาให้อีกนะไปเอาข้าวมาเติม จะเปิดประตูก็ต้องให้เข้ามาทางนี้ก่อนเดี๋ยวเขามุดออกไป มุดเข้าไป มามามาชาบู วาย วายสะดุดสะดุด ไป ไปเล่นเล่นเล่น ขี้งอนชานมขี้งอน ขี้งอนขี้อ้อนอ่ะใช่ใช่ไหม ขี้งอนแล้วก็ขี้อ้อนใช่ไหม ทำอะไรไม่ได้ไม่ใช่กินไม่ได้ชานม ชานมเขาจะกัด ชานมกินไม่ได้นะ มันเป็นหญ้าเทียมนะชานมอย่าดึงเลยไม่ได้ไม่ได้ ไม่เอาไม่เอา ชานม เขาจะกัดนะคิดว่าเป็นต้นหญ้า ไม่กัดชานม กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนี่อ่ะกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ชาบูอยู่นู่น ไปเดี๋ยวพาเข้าบ้านนะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปเอา ต้องไปเอากาแฟเข้ากรงก่อน มามานอนนี่มา มามานอนนี่มา นี่มีที่นอนด้วย <laughs> มีที่นอนมาให้นอนเล่นด้วย ค่ะขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ